แก้เป็นหลายรูปแบบเล่นได้ประมาณ ยี่สิบ วิเขาสามารถทำเป็นรูปแบบหน้าคนได้หรือทำเป็นรูปต่างๆได้มันเท่อะบิดทีละลูกทีละลูกครับภาพนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ลูกใช้เวลาเกือบวันนะครับต้นทุนอย่างรูปภาพนี้ครับ สองหมื่น นิดๆครับ TikTok ผมมีคนติดตามอยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดแต่ตอนนี้ก็เกือบ สามแสนแล้ว เสร็จแล้วครับ อาจจะยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าแบบเป็นเซียนรูบิกเพราะยังมีคนที่เก่งกว่าผมหลายคนมากครับแต่ว่าผมอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนทำรูปภาพแบบนี้ครับปกติเนี่ยเวลาผมดูกีฬาผมก็จะดูแต่บาสครับไม่ได้ดูอะไรมากผมเห็นนะพ่อชอบดูมวยแล้วเสียงดังอะครับผมก็เลยเอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยแบบลองมาดูบ้างครับมาแล้วแบบตอนแรกเลยนะที่ผมดูมวยก็คือเป็นพี่รถถังต่อยครับผมก็เลยเห็นว่าโหทำไมเขาโหดจังแบบโดนต่อยซะขนาดนั้นยังแบบยังไม่ถอยยังสู้อะครับผมก็เลยเริ่มดูเขาตั้งแต่ตอนนั้นครับดูยันตอนไฟล่าสุดเลยครับพี่รถถังก็ต่อยมวยครับแล้วแบบเขาแพ้แล้วผมก็เลยอยากทำเพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่เขาแล้วก็มีคนไปแชร์ถึงพี่รถถังเรารู้สึกดีใจครับไม่คิดว่าพี่เขาจะเห็นคลิปเราหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยพี่เขามาตอบแล้วก็เลยดีใจมากครับก็เลยแบบรีบส่งคลิปตอบพี่เขาไปอะไรอย่างงี้ใจนี่เต้นแบบตุบตับตุบตับเลยครับแล้วแบบพี่เขาทักผมก็ดีใจครับรู้สึกดีใจมากครับแบบใจนี่มันเต้นตุบตับเต้นแรงมากเลยครับสุดท้ายก็ให้ส่งไปที่บ้านพี่รถถังแล้วเราก็ได้ไปเจอพี่รถถังครับตอนแรกเนี่ยผมก็จะให้ฟรีแต่ว่าพี่เขาก็ให้มาเป็นค่าตอบแทนหรือว่าให้กางเกงนักมวยผมมาที่พี่เขาใส่ซ้อมแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ด้วยครับพี่รถถังเขาบอกว่าถ้าอยากไปดูไฟท์ไหนเนี่ยก็บอกเขาได้ครับเดี๋ยวเขาจะช่วยหาตั๋วให้ครับจากรูปของพี่รถถังใช่ไหมครับอย่างตอนแรก TikTok ผมมีคนติดตามอยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดแต่ตอนนี้ก็เกือบสามแสนแล้ว เริ่มเล่นมาก็เกือบปีแล้วครับผมเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเขาเล่นแล้วเขาให้ผมทำมั่วๆมั่วๆให้ใช่ไหมครับแล้วเขาจะแก้แล้วพอแก้แล้วผมก็เฮ้ยมันเท่อะเราอยากเล่นบ้างก็เลยลองฝึกดูครับขอแม่ว่าเฮ้ยแม่ซื้อรูบิกให้หน่อยเดี๋ยวจะฝึกเล่นแล้วผมก็ฝึกเล่นจากใน ยูทูบ ครับเล่นประมาณหนึ่งอาทิตย์เป็นครับจากใน ยูทูบ อย่างเดียวหมดเลยครับอ๋อนะคือคิดแค่อยากเล่นเฉยอยากแก้ให้เป็นแบบเอาไปอวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพอผมเล่นเป็นแล้วอ่ะเพื่อนก็มีหลายคนครับให้สอนแล้วก็แบบหลายคนที่เล่นเป็นเหมือนกันแล้วก็มาจับกลุ่มเล่นกันในห้องแบบเวลาพักเที่ยงทุกครั้งก็จะมาเล่นกันคือช่วงเดือนแรกๆเนี่ยผมก็ เล่นได้ประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีกว่าแล้วก็แบบตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าเราต้องเล่นให้ได้เร็วขึ้นของทุกๆเดือนครับจากตอนแรกผมก็เล่นได้นาทีกว่าแล้วก็แก้เป็นแค่รูปแบบเดียวแต่ว่าคราวนี้ก็แก้เป็นหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นรูบิกแปลกๆต่างๆก็เล่นได้ประมาณยี่สิบวิครับผมเห็นคลิปจากต่างประเทศเขาทำครับแล้วผมก็มันเท่อะเขาสามารถทำเป็นรูปแบบหน้าคนได้หรือทำเป็นรูปต่างๆได้ก็เลยอยากลองทำดูบ้างว่ามันจะเป็นเหมือนที่เขาทำไหมอะไรอย่างนี้ครับเราเริ่มมีรูบิกหลายลูกครับก็เลยเอามาลองทำดูแล้วก็มันมีรูบิกรุ่นเนื้อครับที่เขาขายแบบเป็นเซตนะครับเป็นรูบิกจิ๋วเล็กๆมีหนึ่งร้อยลูกแล้วก็ทำตามรูปนั้นครับอันแรกผมทำเป็นรูปต้นคริสต์มาสครับผมทำตามใน Google ครับเป็นรูปที่มีคนทำไว้แล้วครับผมก็ไป search แล้วก็เห็นก็เลยลองทำตามครับแต่ว่ามันก็อาจจะจำกัดหน่อยอย่างถ้าเกิดว่าเราจะทำรูปแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็พิกเซลหรืออะไรมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนแบบนั้นครับก็จะได้รูปที่แบบมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ตอนบิดนะครับก็คือผมมาต้องบิดทีละลูกทีละลูกครับอย่างภาพนี้มีทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบลูกบางภาพอาจจะต้องบิดเยอะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะแต่ภาพนี้อาจจะไม่ต้องบิดเยอะมากครับสมมุติถ้าทำคนเดียวแบบไม่พักเลยก็ใช้เวลาเกือบวันนะครับแต่ว่าพอมีน้องช่วยก็ประมาณเกือบครึ่งวันได้ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงความยากอย่างนึงก็คือมันต้องหารูปที่เราสามารถมองออกได้ว่ามันเป็นใครแล้วก็รูปไหนมันโอเคแล้วก็ไปใส่ในเอ่อ Rubik Mosaic ครับเขาก็จะมีรูปมาให้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่รูปที่จะตรงนะครับก็คือบางอันมันก็อาจจะมืดไปบางอันมันก็อาจจะสว่างไปมันก็ดูไม่ออกครับว่ามันเป็นใครเป็นใครผมก็ไปเอารูปนั้นนะครับมาแต่งใน Procreate อีกทีหนึ่งครับมาหยอดสีใส่ใหม่หมดครับอย่างเช่นภาพนี้ก็อาจจะเป็นตรงปากมันอาจจะดูแปลกๆไปผมก็ต้องมาแก้ครับบางทีหน้ามันอาจจะแดงๆส้มๆเกินไปอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งปรับครับต้นทุนอย่างรูปภาพนี้ครับ สองหมื่น นิดๆครับเพราะว่ารูปที่ผมใช้ทำแบบมันก็จะประมาณสี่สิบกว่าบาทครับอาจจะทำขายครับเพราะว่าแบบเอาเก็บตังไว้ในอนาคตเผื่อต้องใช้ในแบบยามจำเป็นอะไรอย่างนี้บางทีแบบผมต้องไปผ่าตัดตาอะไรอย่างนี้ครับตอนที่เกิดมาเนี่ยผมเป็นต้อกระจกสองข้างเลยครับต้องผ่าตัดตั้งแต่สามเดือนครับแล้วก็ล่าสุดครับประมาณเกือบปีแล้วครับผมเพิ่งไปผ่าตัดต้อหินมาครับข้างซ้ายก็เลยพักฟื้นนานเลย อนาคตผมอยากจะต่อรูปแบบนี้ครับให้มันใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมผมอาจจะแบบหกร้อยลูก หนึ่งพัน รูปอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากจะทำ ยูทูบ ก็คือทำช่องของตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้มันเปิดสร้างรายได้ให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมครับแล้วพ่อกับแม่ผมก็คือทำงานอยู่ที่บ้านครับแล้วผมเนี่ยก็อยากมี ยูทูบ อยู่แล้วเพราะว่าแบบเห็นคนอื่นเขาอยู่ในทีวีแล้วแบบเฮ้ยเราก็อยากมีบ้างอ่ะพ่อแม่ก็เลยลองเปิดช่องดูครับและก็เพิ่งมีคนรู้จักเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วครับตอนเริ่มมีคนรู้จักก็จะเป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตครับแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งครับคือผมอยากได้รูบิกใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอว่าต้องไปหาอะไรมาแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็น challenge นะครับผมก็เลยแบบบางทีก็อาจจะแก้รูบิกบนเซิร์ฟสเก็ตหรือว่า แก้ใต้น้ำหรือว่าแก้บนจักรยานหรืออะไรอีกหลาย ๆ อย่างครับ ก็เริ่มมีคนรู้จักตรงนี้คือรู้สึกภูมิใจครับ แล้วเราก็เลยแบบทำต่อไปเรื่อยๆครับ พอทำแล้วแบบเริ่มมีคนส่งอะไรมาให้รีวิว แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ ที่เราทำแบบนี้แล้วก็อยากจะทำต่อไปเลยครับ